เอาเนาะพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้มาอยู่ที่บ้านน้องไก่ทองเนาะพี่น้องก็คือสิได้มาอัปเดตเฮือนซานทางน้องเพิ่นหั่นแหละเนาะ โอ้มาวันนี้ก็ทางสร้างเพิ่นขึ้นหลังคาแล้วได้พี่น้องขึ้นโครงหลังคาแล้วได้เนาะ มื้อนี้น่าจะสำเร็จบ่หรือจังใดเนาะการขึ้นโครงหลังคาในครั้งนี้สบายดีช่าง
โด
มื้อนี้แล้วบ่
หลังคาแล้ว
ฮะ
มื้อนี้
แล้วบ่
หลังคาในวงนะกับฝันรถไฟ
อ๋อ
ข้างหลังแล้วทาแล้ว
กับพอดีทั้งแม่ตู้ทาง USA เนาะพี่น้องก็ให้ทางบาลานี่มามอบเงินให้ ทางบ่าวพรเนาะบ่าวพรก็สิทำการ สั่งสังกะสีไปตอนแรกนี่แหละถ้าเพิ่นมอบเงินก็สิสั่งไปเลยมื้ออื่นให้เพิ่นมาส่งละมุงเลยเนาะพี่น้องแล้วก็สิซื้อพวก แป้นลมแป้นชายนี่แหละเนาะแล้วก็ขอบน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็ขอบน้ำ ต้องใส่ขอบน้ำเด้มันจังสวยงาม ขอบก็ประมาณ1 2 3 4เนาะ แล้วก็ อันลบอีกนะพี่น้อง
จะกลางหรือเปล่าเนาะ
แล้วก็พวกน็อต
จะกลางกันตีกัน
มือเดียวเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องว้าโธ่ ไวไว และหลังจากเพิ่นมุง แล้วก็กบแฟนตัวที่ยังบ่แล้วแล้วก็คือหยุดบ่ได้หยุดดอกพี่น้องก็คือจะคุยกันอีกทีเนาะจะคุยราคาอีกทีว่าต้องเบิ่งเงินอีกก่อนนะว่าใส่เส้นนั่นนี่ว่าเท่าใดถ้าว่าเงินพอเท่าใดก็ สิได้แบบประสานต่อนะพี่น้อง
เดี๋ยวหน่อย นี่
ถือว่าโอเคเลยล่ะ งามงามพี่น้องเอ้ย เป็นทรงแบบธรรมดาเลยทรงแบบนี้เลย แต่ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้ดำเนินการพี่น้องเอ้ยให้ตัวนี้แบบอนาคตจะสิดำเนินการตัวนี้ และเมื่อวานนี่ก็ได้รับไม้ซองรายการจากนี้ไปเนาะ เดี๋ยวจะสั่งมาคืน แต่ว่าไม้นี้น่าจะพอเลยเนาะ พวกไม้โครงหลังคานี่
เดี๋ยวสไลด์นั่นได้แท็กให้ฉันเอา
แทกมาเลยเดี๋ยวตอนแรกค่อยโทรสั่งให้มื้ออื่นก็มาส่ง
แท็ก
ตีเดี๋ยวเป็นระแนงน้องทุกๆเชิงเลย มาให้ไพ่
เอาไม้อันนั้นไม้18ไทยแล้ว
ใส่ไม่18เลยบ่
ก็เอามาคัง พอก็ยาพอแล้วได้แล้ว
ต่อเอา
ສະບາຍດີແມ່ນ້ອມ.
ສະບາຍດີ.
ເປັນໄດລະພໍ່ ພໍ່ເພິ່ນໄປໃສ?
ໄປໃສ່ມອງ.
ອໍ ໄປໃສ່ມອງບໍ່?
ໂດຍ.
ໄວເນາະ.
ໂດຍ.
ເຫັນໂຄງຫຼັງຄາເລີຍ. ໂດຍ. ມື້ອື່ນກະຊິໄດ້ສັ່ງອາໂລຊິງມາ.
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນນີ້ມຸງ ຄັນແມ່ນວ່າອາໂລຊິງມາແຕ່ເຊົ້ານີ້ກະໄດ້ມຸງແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ມຸງແລ້ວຢູ່. ເປັນໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ?
ໂດຍ.
ໄດ້ຫຍັງກິນ?
ກິນປາ. ປາຊື້ໄວ້.
ເຮັດເມນູຫຍັງຫັ້ນນະ?
ອັນນີ້ມັນ
ເຮັດເມນູຫຍັງກິນປາຫວານ?
ໄປກິນແຕ່ປາຫັ້ນແຫຼະ.
ລາບບໍ່ ຫຼືວ່າເຮັດ
ໂດຍ ໂດຍ ເຮັດລາບ.
ເຮັດລາບເນາະ. ກະທຳໄດ້ມຸງກະງາມເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປກະໃສ່ເສັ້ນວົງກົບວັນປະຕູ ອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງກໍຕ້ອງເບິ່ງກ່ອນວ່າຊິໄດ້ໃສ່ສ່ຳໃດ. ແລະເມນູເຂົ້າແລງໄດ້ຈະໄດ້ຫຍັງກິນ?
ມີຫຍັງ?
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
ແລງ ໂດຍ. ປາກໍເຮັດລາບກໍໝົດແລ້ວ.
ກໍກິນທັງຕອນເຊົ້າຕອນທ່ຽງນຳບໍ່?
ໂດຍ.
ກິນສອງຄາບ ກໍຖືວ່າ
ທ່ຽງ ກິນເຮັດລາບຫັ້ນສອງຄາບກິນ.
ເມື່ອວານນີ້ທັງ ເອີຍ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍທັງລູກຊາຍເພິ່ນກະໄປຍໍຍົກເສົາຊ່ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຊ່ອຍບ້ານນ້ອງລິນດາ ກັນຍາເນາະພີ່ນ້ອງ.
เป็นจั่งใดเฮือนพอใจอยู่บ่
ดีใจ
ฮะ
ดีใจว่ะ เพื่อนก็กวางเลยเด้
กว้างบ่
โดยโดยโดย
<laughs>
<laughs> กวางเติบมานี่ก็ได้ ก็ว่าดีใจ
ส่วนตัวนี้ก็
ใจละลาย
ปกตินี่ก็ออกมานี่ก็พออยู่แล้วเนาะ
โดยโดย
สรุปแล้ว มีเฮือนสองหลัง
โดย <laughs> ก็ว่าดีใจละลายก็ว่า
<coughs> ถ้าแม่นแล้วนี่ก็จะขึ้นไวๆแหละเนาะ
<laughs> โดย
สมมุติว่าได้ซำนี้ได้ซะแม่น้อมได้มุงปูแป้นพอแล้วก็สมมุติว่าได้แบบนี้ สิขึ้นไปอยู่บ่
โดย
ขึ้นเลย
โดย
มีแต่สิเอาพาอันนี้ไปตอกพอได้ข้างแล้วก็นอนเลย
โดยโดย
พอใจแล้วเนาะ
โดยพอใจแล้ว
ถ้ามันได้มุงได้ปูแป้นแล้วก็ขึ้นอยู่เนาะ
โดย
ก็ฟังเบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ยว่าสิได้ส่ำใด ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าภาพท่านแรกเพิ่นก็ ถือว่าหนักอยู่เพิ่นเฮ็ดไปทางหลังแล้วก็แม่ตู้เสริมเข้ามา โครงอันสังกะสีนี้ แม่ตู้เพิ่นก็ได้เนาะ ใจพระพรก็อยากให้เรือนของเพิ่นน่ะ ได้แอ้มนะพี่น้องได้แอ้ม บ่ได้แอ้มแป้นก็แอ้มแบบไม้พาขาวๆนั่นก็ได้หรือว่าจังใด แล้วก็ได้มีอันประตูเข้ามีบันไดลงก็คือแล้วละ
โดย
เนาะ เพิ่นไปหาใส่มองกับไผแหละพ่อผัวเจ้าเนาะ
ไปผู้เดียว
อันผู้ชายคนนั้นได้จะ สื่อพรบ่
พร เอาไปคนไหม
ไปตั้งใหม่อีก
โดย
แต่น้องปุ้ยก็เขาก็มาแต่ไสก็มาแต่หางงัวบ่
โดยมาแต่หางงัว
เป็นได้พักปะพาไปส้มพักแหน่
นะ
คือสิยาวแหละพักเพิ่นก็ได้พี่น้อง
ยาวแล้ว
3 เมตร 3 เมตร 90
สบายดีน้องนาง
โดยสบายดี
เฮ็ดอีหยังอันนี้
ต้มหอย
ฮะ
ต้มหอย
สิกินแรงนี่บ่
โดย
หอยหยังล่ะ หอยจูบ
โดย
ฮดอยู่แล้ววะโอ้ได้ป่งเลยเนาะ ป่งแล้วพี่น้องเอ้ย เด้ สับสิกินแล้วกินได้แล้วล่ะวะ แบบเด็ดใส่แจ่ว บักพริกบักหยังบักเผ็ด ต้นกล้วยປູກຕິດຢູ່ບໍ່ຕົ້ນກ້ວຍ ສີ່ຕົ້ນ เพิ่นปลูกต้นกล้วย สามหรือสี่นี่แหละเนาะ สวนครัวพี่น้องเด้ หมากถั่วมันก็เกิดเลยเนาะ แล้วก็อยู่พุ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดสวนอีกพี่น้องเอ้ย
เอา แต่งลายพอ มันได้รวมมาแล้วเนี่ยเลย
เอ้า พี่น้อง ตอนนี้ทางช่างเพิ่นก็กำลังไล่สังกะสีอยู่เนาะ อะลูซิ่งหั้นแหละ มีแต่ว่าเพิ่นไล่แล้ว แล้วก็จดไว้แล้ว
เด้อ เบิ่ง
เดี๋ยวข้อยสิโทรให้เจ้าสั่ง เพราะว่าอันนั้นบางทีคุยกับเจ้าของฮ้านบ่เข้าใจ เห็นบ่ เฮือนน้องแนนนาเนาะพี่น้อง ตัดมาบักยาวๆ หนึ่ง เกินอีกเนาะ คุยกันบ่เข้าใจ เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปก็สิได้อันน่ะ ได้โทรเลยนะพี่น้อง โทรสั่งมาเลย ให้เพิ่นส่งมามื้ออื่นเช้านี่ เดี๋ยวสิเอาเบอร์นำบ่าวหล้าเนาะ ผู้ที่เพิ่นสั่ง อยู่หยัง อยู่พะลานหั้นเนาะ อันนี้คืออีหยัง แต่ก็แบบง่ายๆ เนาะพี่น้อง สั่งอันนี้ก็ได้ ง่ายๆ หั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นทรงแบบนี้ สั่งตัดๆ แล้วก็ต่อลบ อันลบก็มีแล้ววันนั้นนี่
ยังก็
อันลบ
โอ้ ลบ
ลืมแล้ว
ไม้เบิ่งเด้อ สองข้างกับหกแผ่น หกขมุดกลางเลยเด้อ ขอบมันเด้ ขอบ ขอบกับสองอัน 5 เมตรพุ้นแหละ ข้างละสองอ่ะ ก็สี่ สี่แล้วก็ลบสองอัน พอบ่ สองอัน มันจะฮอดแล้ว 5 เมตร เอา ส่ำนี้แหละ ส่ำนั้น 7 เมตร 5 เมตร พอแล้ว พอแล้ว สองหกอัน สมมุติขอบกับลบ อย่างละสองหมด ข้างละสอง
พัดลม
ตัวนี้สอง สี่ สองข้างสี่อัน
พัดลมประชายเด้
เข้าใจ ตัวนั้นมันได้ใช้ตัวนั้น บ่เกี่ยว ขอบมันนะ
หืม
ขอบได้นี่ ขอบตัวนี้ ขอบพัดลมอ่ะ
เป็นลมก็ใส่แล้ววะ
ใส่แหละขอบ
แม่น ใส่ มีทั้งแป้นลมแล้วก็ขอบนำ
เออ โตลบอีก สองแผ่น
มีบ่ใช่บ่ ພັດລົມນີ້.
ຮະ?
ພັດລົມພັດຊາຍ.
ໃຊ່ນັ້ນແຫຼະ.
ຢ່າໄລ່ຈ້ະ ຢ່າໄລ່ຈ້ະ.
ຕົວນັ້ນກໍຄົບແລ້ວ ພັດລົມພັດຊາຍມີຄົບແລ້ວ. ຊື້ເອົາເລີຍເຫຼືອໃດ?
ແມ່ນໆ.
ຊື້ເອົາເລີຍ.
ແລ້ວກໍກຽວ
5 ແມັດກໍຫົກ.
ກຽວນະ ໃຊ້ເປັນກຽວ ກຽວຍິງ.
ຕະປູໄດ້ ເອົາຕະປູ ເອົາກຽວໄດ້.
ຮະ?
ຕະປູ ຕະປູ.
ມັນຮົ່ວໄດ໋.
ບໍ່ ຕະປູ ຕະປູຕອກນີ້ ຕະປູສັງກະສີນີ້. ຕະປູມັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວ ຮັບປະກັນ.
ຮັບປະກັນບໍ່?
ກຽວຍອມຮົ່ວຈັກໜ້ອຍ.
ເພາະວ່າເຫັນອັນນ່າ ເຂົາເຮັດຢູ່ພຸ້ນຮົ່ວ ອັນເຂົາຕະປູຕອກສັງກະສີນະ.
ບໍ່ຮົ່ວດອກ 100%.
ໂອເຄຊະ.
ຕະປູເດ້ ຕະປູ ເອົາເລັງປູກຽວ ບໍ່ເອົາກຽວ ກຽວນັອດບໍ່ເອົາເດ້ ມັນຮົ່ວແລ້ວ ກໍເຈີແລ້ວ.
ຮົ່ວບໍ່ເຈົ້າເຮັດ?
ຮົ່ວເລີຍ.
ໂຕກຽວໃດ?
ຫັນເຂົ້າແຮງຮົ່ວ ເອົາແລ້ວ.
ເອົາແລ້ວ ພັດຊ່າງໂຕນັ້ນພັດວ່າໂຕຕອກພັດຮົ່ວ ພັດໂຕກຽວພັດບໍ່ຮົ່ວ ຫຼືວ່າເທັກນິກຂອງໃຜລາວ?
ລ້າງແລ້ວ.
ຕະປູແລ້ວຕອກ ຕຶກ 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 ກຽວແລ້ວມັນຈະໝຸນ ຫຼືມັນຮູມັນກວ້າງບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ແຕ່ໂຕນັ້ນພັດກໍແລ້ວແຕ່ບາງຈັງຫວະ ແລ້ວແຕ່ຊົງເຮືອນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ແລ້ວແຕ່ຍິງຕົງຍິງຫຍັງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງ ມີເທັກນິກຂອງໃຜລາວຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເອົ້າ ກໍມີແຕ່ວ່າຈົບຄລິບໄປກໍຊິສັ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໄດ້ເອົາເບີທາງນຳບໍ່ຫຼ້າ ແລ້ວກໍໂທໄປສັ່ງເລີຍ ມື້ອື່ນໃຫ້ເພິ່ນມາສົ່ງແຕ່ເຊົ້າໆ ຄືເພິ່ນມາສົ່ງ 8 ໂມງເນາະ ກໍມາພີ້ປະມານທ່ຽງຄືເກົ່າ. ສົມມຸດວ່າສັງກະສີມາຮອດທ່ຽງນີ້ ແລ້ວບໍ່ມຸງ?
ບໍ່ທັນໄດ້.
ຮະ?
ໃສ່ພັດລົມພັດຊາຍອີກ.
ໂອ້ ບໍ່ລະກໍໃສ່ພັດລົມພັດຊາຍໄວ້ຍັງໄຄເນາະ.
ໃສ່ໄວ້ແລ້ວ ທາເລີຍ ມຸງທັນ ມຸງໄດ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ແລ້ວ. ໄດ້ຊ້ຳຕອນເຊົ້າອີກ.
ຊ້ຳຕອນເຊົ້າອີກ
ກໍໄດ້ຢູ່ ມາຕອນໃດກໍເຮັດຕອນນັ້ນແຫຼະ. ໂອເຄ ໄລ່ຄູນເບິ່ງ ຈັກແຜ່ນ ຈັກແຜ່ນ.
3 ແມັດ ຕົວນີ້.
ຕົວໃດ 3 ແມັດ?
ນີ້ ຕົວນີ້ນີ້ 3 ແມັດ 90.
ບໍ່ໄດ້ເຜື່ອເດ້ 3 ແມັດ 90 ບໍ່ໄດ້ເຜື່ອເດ້.
ແທກເປະເລີຍ.
ໃຫ້ເຜື່ອເຮົາ.
ນີ້ ເອົາລົງທຶນເລີຍໄດ໋.
ບໍ່ໃຊ່ລາວແຫຼະສັ່ງຫາ ດຽວເອົາເບີໂທກ່ອນ. ເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້
ຊິສັ່ງເອົາໝ່ອງໃດ? ສັ່ງໄດ້ໜອງບົວເລີຍໄດ໋.
ສັ່ງຢູ່ພະລານ.
ພະລານ. ມາທີ່ພະລານບໍ່ນີ້? ໂອເຄ.
ເພາະນີ້ແສງຕາດີຈ້ະນະ ເອົາລະອຽດ.
ລົດສ້າງບໍ່?
ລົດສ້າງ.
ໄປຊື້ຫຍັງນະ?
ບໍ່ ໄປອັນນັ້ນ
ໄປເປົ່າເດັກນ້ອຍ.
ເປົ່າຈິດກໍຕັດທີ່ແລ້ວ.
ໄປເຝົ້າເດັກນ້ອຍນຳອາຈານນັ້ນບໍ່?
ບໍ່ ແມ່ນຕັງຫວາຍ.
ໂອ້ ເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ພຸ້ນ ໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນໝໍທຳ.
ເພາະເປັນໄງໄດ້
ເມື່ອເຈຍລະບໍ່ໄດ້.
อีก2 มื้อตีไปเนาะ ถ้าว่าเขาจะมาส่งสังกะสีเนาะ
เออ
2 มื้อแล้วก็แล้ว
2 มื้อ 3 มื้อนี่แหละ พังเบิ่ง
แล้วก็ต้องจั่งใดล่ะ
สืบต่อ
หยุดก่อน
หยุดก่อนบ่
<laughs>
คันว่าสิสืบต่อก็สืบต่อ สิใส่อันนั้นเລີຍ ไม้ขาวเລີຍ ไม้เส้นนี่ ใส่ไว้เລີຍ.
ດຽວເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງພິຈາລະນາເລື່ອງເງິນເລື່ອງຫຍັງກ່ອນ. ຖ້າວ່າພໍຕໍ່ກໍຕໍ່ ແຕ່ວ່າໄມ້ 48 ໜ້າຈະພໍເນາະ.
ໄມ້ 48
ແຕ່ກໍຢາຍຫ່າງໆຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ເອີ ບໍ່ຍາກດອກ.
ແຕ່ໄມ້ 48 ໂຕນັ້ນກໍສົມແດ່ ໂຕນີ້ແດ່. ສົມມຸດວ່າຕໍ່ໄດ້ຊະ.
ຕໍ່ໄດ້.
ສົມມຸດວ່າເຈົ້າເຮັດອັນປູແປ້ນມຸງ ເລື່ອງຕໍ່ນີ້ລາຄາເທົ່າໃດບັດນີ້?
ຊ່າງເປັນຜູ້ນັ້ນ ຂ້ອຍບໍ່ສຸດ.
ຕ້ອງວ່ານຳຊ່າງ. ຄຳຕໍ່ບັດນີ້ກໍຕ້ອງ ສົມມຸດມີແປ້ນກໍຕ້ອງກົບເນາະ.
ກົບ.
ກົບເບິດບັດນີ້ເນາະ.
ກົບໝົດເລີຍ ໄມ້ເສັ້ນນັ້ນໜ້ອຍກໍກົບໝົດ. ເຮັດມານັ້ນເດ້ ໂຕນີ້ກໍກົບໝົດ. ຕັ້ງໃສ່ບານ ໃສ່ຫຍັງ ໃສ່ປະຕູ ໃສ່ເຫຼັກ ໃສ່ບານພ້ອມ.
ຄົບເບິດເນາະ.
ຄົບເລີຍໄດ໋.
ບັນໄດ
ບັນໄດພ້ອມບັດນີ້.
ບັນໄດນຳ
ແອ້ມພ້ອມ ຂ້າງໃນກໍແອ້ມບໍ່ ຫຼືບໍ່ແອ້ມ?
ແອ້ມ.
ແອ້ມ. ມັນແອ້ມກໍບໍ່ກວ້າງນີ້ເດ້ ເຮືອນນີ້
ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ ຫ້ອງນອນຂອງໃຜລາວເດ້.
ເອີ ອັນນັ້ນກໍ
<laughs>
ເຈົ້າເວົ້ານຳຊ່າງຫັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າເຮືອນເຈົ້ານະບໍ່ໄດ້ຂັງຫ້ອງເນາະ ເຫດຜົນທີ່ບໍ່ໄດ້ແອ້ມນະ ຢາກໃຫ້ເຮືອນກວ້າງ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເວລາແຂກຄົນມາລະສາມາດຂຶ້ນໄດ້.
ເອີ ນອນໄດ້.
ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ເຂົາບໍ່ຢາກຂຶ້ນແລ້ວແຂກຄົນນະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຂົາເຈົ້າຢາກຢູ່ຕາລ່າງ ມີແຕ່ວ່າມີງານກະເອົາເຕັນມາ.
ເອີ
ແຕ່ວ່າຂັ້ນຫ້ອງໄດ້ ເວລາລູກເດ້ ລູກໃຫຍ່ນັ້ນນີ້ກະຢາກຢູ່ສ່ວນຕົວຂອງໃຜລາວຫັ້ນເດ້. ອັນນີ້ນອນກໍລຸກກະເດີງດຽວກັນເຫັນ <laughs> ເອົາຕູ້ມາບັງເລັກນ້ອຍກໍບໍ່ປານໃດອີກ. ກະຊິ ເຂົາວ່າມີງົບມາເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຊິແອ້ມຂັ້ນຫ້ອງ ເຮັດສອງຫ້ອງຫັ້ນລະ ອັນຫ້ອງລະສອງຄົນເພິ່ນນອນ ແລ້ວກະປ່ອງຢ້ຽມນັ້ນນີ້ ລົງບັນໄດ ບັນໄດກໍລົງທາງນີ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກະລາຄານີ້ກະໂຢເນາະ
ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ.
ລາຄາສ້າງ
ກໍຊິສະເໝີແລ້ວ ເຮືອນມັນໃຫຍ່
ກະສ່ຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາຍເຖິງວ່າເຄິ່ງແລ້ວຕອນນີ້ຮະ.
ເອີ ເຄິ່ງແລ້ວນີ້
ເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍໃສ່ໄມ້ເຊັນ ຝາເຂົ້າບານນັ້ນນີ້.
ນີ້ນະ.
ອ້າວ ທາງມານີ້ກ່ອນ ຊິສອບຖາມ.
ຕໍ່ນີ້ນະ ຕໍ່
ຢາກສອບຖາມວ່າ ອັນເລື່ອງຕໍ່ແລ້ວຍັງຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ຕໍ່ເລີຍບໍ່?
ບໍ່ ຊິຖາມເບິ່ງລາຄົງລາຄາຊ່າງນີ້ແຫຼະ ຖ້າວ່າຕໍ່ ຖ້າຕໍ່ກໍມີແຕ່ວ່າ
ມີແຕ່ທາຂຶ້ນຢ່າງດຽວ ໄດ້ຄົບ ລົດຕິງ ຄັນໄດ ແອມ ທາງນອກທາງໃນ ປະຕອກປະຕູ ທາສີ ບໍ່ໄດ້ທາ.
ສີນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ທາບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ໂອເຄ ຕາມນີ້ແຫຼະ ຕາມ 10 ປາຍລ້ານ 11 ລ້ານ 5 ແສນ.
10 ປາຍລ້ານ.
ໂອເຄ ສ່ຳນັ້ນ ໂທ້ ຕົກລົງນະ ເຮັດເລີຍ ບໍ່ເກີນທິດ ບໍ່ຮອດທິດ.
10 ລ້ານບໍ່?
11 ລ້ານ.
11 ລ້ານ
5 ແສນ ຂໍນິດໜຶ່ງ ສ່ຳນັ້ນ.
ສະແດງວ່າ
ແລ້ວເລີຍ ບໍ່ມີບັນຫາ.
ສະແດງວ່າມູນລະຄ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ກະ 20 ກວ່າລ້ານພຸ້ນແຫຼະ ຄ່າສ້າງ.
21 ລ້ານ ລວມທັງໝົດ 21 ລ້ານ 5 ແສນ.
ອໍ ໂຕ
ປະມານນັ້ນ.
ຊິບໍ່ມີງົບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຮືອນນ້ອງລິນດານະ 19 ລ້ານ ແລ້ວເບິດທຸກຢ່າງ ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ແຕ່ອັນນີ້ເກີນງົບໄດ້ຊ່າງ ຫຼຸດລົງອີກບໍ່ໄດ້ບໍ່? <laughs> ມັນເກີນໄດ໋ ແຕ່ວ່າຫຼັງນັ້ນພັດວ່າເຮັດທຸກຢ່າງຫັ້ນນະ ແມ່ນ ກໍມື້ນີ້ເພິ່ນກົບທຸກຢ່າງ ນັບແຕ່ເສົານັ້ນນີ້ ແຕ່ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ກົບເປັນບາງສ່ວນນະເດ້. ບໍ່ຫຼາຍກໍຈັກ 10 ກວ່າລ້ານຫຼັງນີ້ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ 11 10 ລ້ານນະ 5 ແສນ.
ບໍ່ ໝາຍເຖິງວ່າລວມເບິດໂຕທີ່ຈ່າຍນີ້ ບໍ່ຫຼາຍກໍບໍ່ໃຫ້ເກີນ 20 ຫັ້ນນະ. ໝາຍເຖິງວ່າຢູ່ລະຫວ່າງ 17 18 ນີ້ໄດ້ບໍ່?
ຍອມ ບໍ່ໄດ້.
ຄືວ່າຕອນເຈົ້າເຮັດນີ້ເນາະ ຈ່າຍໄປອັນເທົ່າໃດລະ? 10 ລ້ານ 5 ແສນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ແລ້ວເຈົ້າຈະຂໍເພີ່ມອີກ 10 ລ້ານ. ມັນກໍຕົກຢູ່ 20 ລ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ. 20 ລ້ານແລ້ວມາປຽບກັບເຮືອນຫຼັງນັ້ນ ມັນກະເກີນ ຄືວ່າລະ ເກີນ.
ເກີນບໍ່? ຖ້າໄດ້ເຈົ້າໃຫ້
ຢາກເກີນນະ ໂຕນັ້ນພັດກົບທຸກຢ່າງ ເລີ່ມຕົ້ນທຸກຢ່າງເລີຍນະ ແລ້ວກໍເປັນຊົງກໍຊົງໂມເດີນອີກ ກວ່າມັນຊິເກີນນັ້ນນະ. ແຕ່ນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ກົບ ແລ້ວກໍມັນທຳມະດາອີກ. ບໍ່ຫຼາຍກໍຫຼຸດໂຕນັ້ນລົງ ໂຕນັ້ນ 19 ສ່ຳກັນ 6 ຄູນ 7 6 ຄູນ 7 ສ່ຳກັນ. ບໍ່ຫຼາຍກໍໂຕນັ້ນ 19 ບໍ່ຫຼາຍກໍເຈົ້າ 17 ນີ້ໄຄຢູ່ ຊິພໍໄຫວຢູ່.
18 ເອົາ
ຈັກ 17 ນີ້ນະ ພໍບໍ່ໃຫ້ມັນໜີກັນກັບເຮືອນຫຼັງນັ້ນ. 17 ໄດ້ບໍ່? ໃຫ້ຫຼຸດຕົວນັ້ນລົງມາ
ຈັກ 5 ແສນໄປ.
ຮະ?
ຂໍນຳ 18 5 ແສນເທົ່ານັ້ນ.
ເອີ ຢືດ ວ່າຊິໃຊ້ອັນນັ້ນເດ້
18 5 ແສນ.
ເອີ ກະ
ມັນກໍຍັງບໍ່ໜີກັນຫຼາຍປານໃດກັບເຮືອນ
ແລ້ວ ເອົາກັນເອງນີ້ແລ້ວ.
ເອີ ກໍມານີ້ຫັ້ນນະ ກໍມາປຽບທຽບກັບເຮືອນຫຼັງນັ້ນພັດ 19 ລ້ານ ພັດທຸກຢ່າງເບິດເລີຍຫັ້ນນະ. ແລະໂຕນີ້ພັດ ເຮົາພັດບໍ່ໄດ້ກົບແຕ່ແນ່ ແລ້ວກໍອັນນີ້ແນ່ ແຕ່ເປັນຊົງທຳມະດາແນ່ ຖ້າວ່າຢູ່ລະຫວ່າງ 17 ນະພີ່ນ້ອງ ປະມານ 17 ນີ້ກະໂອເຄ. ໂຕນັ້ນລື່ນ 17 18 19 ລື່ນໂຕນັ້ນ 2 ລ້ານ ອີຫຍັງປະມານນີ້ນະ.
ກະບ່າວພອນຄິດວ່າສົມເຫດສົມຜົນຢູ່ວ່າຊີ້ເນາະ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຕາມແຕ່ເນາະ ມີແຕ່ວ່າດຽວອັນຊິອັນ
ເອົາໃໝ່ອີກ
ພິຈາລະນາເບິ່ງໃໝ່ອີກຄັ້ງເນາະ ວ່າເລື່ອງງົບນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິພໍຈ້າງບໍ່ ຫຼືນັ້ນອັນນີ້ເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວພອນກໍຊິໄດ້ສັ່ງໄປ
ແລ້ວມຸງນີ້
ເນາະ
ຕົກລົງໄດ້ຕາມ
ສັ່ງອັນໂອລາຊິງໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິສັ່ງໃຫ້ເພິ່ນສັ່ງກ່ອນ ດຽວເພິ່ນກໍເມືອບ້ານລະ.